สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมคนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาลองดูกับแอป TikTok นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแอป TikTok นะครับ เดี๋ยวถ้าว่ามันจะครบนะครับผม ถ้าไม่ว่าอะไรก็เดี๋ยวผมจะเข้ามาในแอป TikTok นะครับ เดี๋ยวเลื่อนเข้าไปนะผมอาจจะอยู่ใกล้นะครับผม อยู่ใกล้เกมนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ไหนดูที่มีอะไรส่งมามั่ง น่าจะมีนะครับผม นั่นนะส่งมาแล้วนะครับผม นี่ไง นี่ครับก็จะ นี่ครับก็อันนี้ก็นี่ก็จะเป็นคนเดิมนะครับผม นี่ก็ส่งมานะครับ มีคนชอบวิดีโอทุกคนนะครับผมวิดีโอของคุณครับเดี๋ยวมาดู3ที่ดิก็จะเป็นการลงติดตามแล้วก็56เช่นเคยนะครับ แล้วก็กดติดตามแล้วก็109นะครับผมแล้วก็ถูกใจแล้วก็841นะครับผม นี่ ก็จะได้ประมาณนะครับผม ก็จะได้ให้ทุกคนได้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราต้องทำใหม่ในช่องผมด้วยนะครับผม แต่ไม่รู้ช่องผมไม่รู้หายไปไหนหมด มันเหลืออะไรก็ปาดใจเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าสาเหตุก็ เดี๋ยวเราต้องทำใหม่ปุ๊บถึงใจทุกคนได้ดูนะผม แต่ไม่รู้มัน หายไปหมดเลย ไม่รู้หายไปไหนก็ไม่รู้ช่องของผมนะครับ ก็สาเหตุเพราะว่า ถ้ารู้ช่องเราหายไปไหนก็ ไม่เกิดขึ้นนะผมในถ้าเก็บวิดีโอถึงใจทุกคนได้ดูนะผม และทำไมถึงไม่ 24 ครั้งนะผม และทำไมไม่ 24 ครั้งในการผู้ติดตามช่องผมเนี่ย สงสัยพวกนั้นจะลืมนะผม ทีหลังก็อย่าลืมเด็ ก็ฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ลงไปที่ช่องผมด้วยนะครับผมนี่จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผม นี่ อย่าลืมสละกดที่ได้กดไลค์นะครับผม แล้วก็ผู้ติดตามก็จะเป็นช่องผมนะครับที่ 24 ครั้งนะครับ ห้ามลืมนะครับคุณผู้ชม ก็โอ้ยครับ ขอจบแค่นี้ก่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับผม ขอสับคลิปนี้ก็เจอคลิปต่อไปครับ ต้นลาไปก่อน สวัสดีครับ